พร้อมที่จะรับชมคลิปของเราหรือยังครับ
สวัสดีครับ กับผมนายชานนท์ ปทุมมา จะพานำเที่ยวสถานที่แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของสถานีรถไฟหรือหัวรถไฟนครราชสีมาของเรานั่นเอง ใช่แล้วครับ เป็นสถานีแบบเก่าแก่คลาสสิก สถานีรถไฟนครราชสีมา ชื่อสามัญหัวรถไฟหรือหัวรถ สร้างขึ้นในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 เดิมชื่อสถานีรถไฟโคราช เป็นสถานีรถไฟที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนครราชสีมา และในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นสถานีรถไฟชั้นหนึ่ง ตั้งอยู่บนถนนมุขมนตรี ตำบลในเมือง อำเภอในเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา อยู่ห่างจากสถานีรถไฟกรุงเทพเป็นระยะทางประมาณ 264 กิโลเมตร
เปลี่ยนชื่อสถานีจากสถานีโคราชเป็นสถานีนครราชสีมาในปี พ.ศ. 2477 สถานีนครราชสีมาเปิดให้บริการในฐานะสถานีโคราช โดยใช้สต็อกกิ้งมาตรฐานเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน พ.ศ. 2443 พิธีเปิดดำเนินการโดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ 21 ธันวาคม พ.ศ. 2443 เป็นสถานีปลายทางของสายนครราชสีมาจากกรุงเทพ
สถานีนครราชสีมานี้เป็นสถานีปลายทางสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ 20 ปี จนกระทั่งมีการเปิดส่วนท่าช้างของสายอุบลราชธานีเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2465 ก่อนหน้านี้เคยเปลี่ยนจากมาตราวัดมาตรฐานประมาณ 1 เมตร และงานนี้แล้วเสร็จภายในเดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2465 เปลี่ยนชื่อจากสถานีโคราชเป็นสถานีนครราชสีมาในปี พ.ศ. 2477
ด่วนตะวันออกเฉียงเหนือรายสัปดาห์ ไปยังอุบลราชธานี เรียกว่าปลายทางวาริน ได้รับการแนะนำให้รู้จักกับอุบลราชธานี ในวันที่ 19 มีนา พ.ศ.
2481 พลังงานดีเซลหัวรถจักรไฟฟ้า
จากเฟรนช์ และ SLM วิ่งจากกรุงเทพไปยังนครราชสีมา
และส่วนที่เหลือของเส้นทางสถานีนครราชสีมาไปยังวาริน ถูกปกคลุมด้วยรถจักรไอน้ำ ฮันแม็กซ์แปซิฟิก มีการเปิดตัวบริการด่วนรายสัปดาห์ไปยังขอนแก่นเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2482 ซึ่งเป็นวันเปิดทำการของสถานีอุดรธานี
สถานีถูกทิ้งระเบิดใหม่ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง และปัจจุบันอาคารสถานีแทนที่อาคารไม้ที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2498 พร้อมกับการก่อสร้างสถานีใหม่และศูนย์ซ่อมบำรุง